น้องมีตังน้องมีตังลองดูดน้ำสิ
อยาก
ดูดน้ำสิลูก
อย่าเพิ่งกิน กินห้ามา
น่ารักไหมนี่น่ารักไหมนี่ น่ารักไหมคะ
อยากกิน
น่ารักไหม น่ารักไหม น่ารักไหม
น่ารักไหม
น่ารักไหม น่ารักไหม อ่ะ น่ารักไหมลูก
จะห้ามันเลย
เออน่ารักไหม ว้าวกินหูหมูเขาแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อร่อยไหม